สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมานำเสนอเกี่ยวกับการทดสอบว่า เส้นใย เส้นด้ายทั้งหลายที่เรานำมาทอมาถักเป็นผ้าผืนนะคะ เป็นเส้นใยประเภทไหน คือเป็นเส้นใยประเภทเส้นใยสังเคราะห์ หรือเป็นเส้นใยธรรมชาตินะคะ ตัวอย่างเช่นผ้าทีเชิ้ตนะเสื้อทีเชิ้ตตัวนี้ค่ะสีขาวเนี่ยเราต้องการจะรู้ว่าเป็นเส้นใยธรรมชาติหรือเปล่านะคะ หรือหมวกใบนี้นะหรือด้ายที่เราใช้เย็บผ้าเนี่ยเป็นเส้นใยธรรมชาติ หรือเป็นเส้นใยสังเคราะห์นะคะ เรามีวิธีการทดสอบไม่ยากค่ะ ง่ายๆนะคะ มาดูเลยนะคะ วิธีการทดสอบทำยังไง เริ่มต้นนะคะก็จะมีเทียนไข นะคะ มีไฟแช็ก มีคีม แล้วก็มีผ้าตัวอย่าง นะคะ ลองเลยค่ะ จุดเทียนไขนะคะ เริ่มต้น จุดเทียนไขเสร็จนะ เราต้องการจะรู้ว่าผ้าสีม่วงเนี่ยนะคะ ผ้าสีม่วงเนี่ยเป็นผ้าที่ทำจากเส้นใยธรรมชาติ หรือเป็นผ้าที่ทำจากเส้นใยสังเคราะห์นะคะ เราก็เอา ผ้าตัวอย่างเนี่ยค่ะ มาเผาไฟ นะคะ เอาผ้าตัวอย่างมาเผาไฟ จับยากนิดนึงค่ะ ทดลองเผาไฟนะคะ ดูนะคะ เข้าใกล้ เข้าใกล้ มันก็ไม่หนีไฟค่ะ เรื่อยๆอยู่ปกติของมัน เผาแล้วนะคะ เผาแล้วเป็นไงคะ ติดไฟค่ะ ติดไฟ ติดไฟ อ้าว ลองดับนะคะ วางกับพื้นดับ อ่า มันก็จะเหลือเป็นขี้เถ้าสีดำ นะคะ เป็นขี้เถ้าสีดำควันขาวค่ะ อ่า ขี้เถ้ามันเป็นยังไงบ้าง เคาะๆดูสิคะ ขี้เถ้าเป็นไงบ้าง อ่า เป็นขี้เถ้าสีดำ ลองมือจับดู ลองมือจับดู โอ้ ขี้เถ้านิ่มค่ะ นิ่มเป็นปุยเลยนะคะ นิ่มเป็นปุยเลยค่ะ อ่า ลองมาดมดูซิว่าขี้เถ้ามีกลิ่นยังไง ก็ดมดูนะคะ ดมดูกลิ่นของขี้เถ้าเหมือนกับ เป็นกลิ่นของ ใบไม้ที่ติดไฟค่ะ หรือกระดาษที่ไหม้ไฟ นะคะ นะ ลักษณะที่เป็นเช่นนี้ก็แสดงว่า ผ้า นะ ผืนนี้นะทำจากเส้นด้ายหรือเส้นใยที่มาจากเส้นใยธรรมชาตินะคะ นะ ประเภทเส้นฝ้ายนะคะ ประเภทเส้นฝ้ายหรือคอตตอนนะ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับใบไม้เนี่ย เวลาเราเผาใบไม้เนี่ย ใบไม้มันก็จะ ลักษณะขี้เถ้าของมันก็จะเป็นปุยนะ แล้วกลิ่นของใบไม้ก็คือกลิ่นของฝ้ายก็จะอันเดียวกัน นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปลองทดลองดู ผ้าตัวอย่างสีขาวเนี่ยนะคะ ผ้าตัวอย่างสีขาว ทดลองดูนะคะ เราเอาเข้าใกล้เปลวไฟ มันจะหดตัวค่ะ เห็นไหมคะ มันจะหดตัว มันจะหดตัวนะ มันจะงอหดตัว แล้วถ้าเรามือไปสัมผัสเนี่ย มันก็จะแข็งแข็ง นะ มันจะก็จะแข็งแข็งค่ะ ในการทดลองเนี่ย ควรจะทดลองในที่ที่แบบลมไม่พัดผ่านนะคะ เพื่อว่าเราจะได้ดูว่าเออเปลวไฟมันเป็นยังไงบ้าง แต่อันนี้เราแบบทำแบบข้างนอกบ้านนะคะ ไม่ได้อยู่ในห้องแลบ นะคะอ่ะลองดูการติดไฟนะคะ ติดไฟค่ะ มีควันนะคะ หยดลงพื้นด้วยค่ะ เปลวไฟสีเหลือง ควันดำเลยค่ะ มีกลิ่นค่ะ มีกลิ่นไหม้เหมือนกับพลาสติกไหม้ไหม้ไฟนะคะ อ๋อ ทดลองจับขี้เถ้าดูสิคะ เป็นยังไงบ้าง แข็งโป๊กเลยค่ะ ไม่กรอบ ไม่เป็นปุยนะคะ แล้วส่วนที่หยดลงพื้นก็จะแข็งอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แข็งมากนะคะ อ่า ลองเอาส่วนที่เป็นขี้เถ้ามาดมนะ ส่วนที่เป็นขี้เถ้ามาดมมันก็จะเป็นกลิ่นนะ เป็นกลิ่นของพลาสติกไหม้ไฟนะ เหมือนกับเอาถุงพลาสติกมาเผาไฟนั่นแหละค่ะ ลักษณะแบบนี้ก็แสดงว่า ก็แสดงว่าผ้าสีขาวนี้นะคะ เป็นผ้าที่ทำจากเส้นใยสังเคราะห์นะ เส้นใยสังเคราะห์คืออะไร เส้นใยสังเคราะห์คือเส้นใยที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ หรือประดิษฐ์ขึ้นนะ เราเรียกว่าเป็นเส้นใยสังเคราะห์ ส่วนนะผ้าสีม่วงอันนี้เป็นเส้นใยธรรมชาติ ทำจากเส้นใยธรรมชาติประเภทของเส้นใยฝ้ายนะคะ และมันแตกต่างกันยังไงอะคะ แตกต่างกันค่ะ สมมติว่าเรานำผ้าที่ทำจากเส้นใยธรรมชาติเนี่ยมาสมมติว่ามาเป็นชุดนอน ชุดนอนนะคะ เป็นชุดนอนนะ เป็นเสื้อเป็นเกงหรือเป็นกระโปรงก็แล้วแต่นะ ในการสวมใส่เนี่ยมันจะมีการระบายอากาศนะที่ดีนะ เพราะในการใช้ในการนอนในการนั่งนะ ในการหลับก็จะหลับสบายนะคะ ส่วนถ้าเป็นเส้นใยสังเคราะห์นะ เรามาทำเป็นกางเกงเป็นกระโปรงเป็นเสื้อนะ เวลาใส่หน้าร้อนเนี่ยมันจะร้อนมาก ไม่มีการระบายน้ำที่ดีนะคะ นี่คือข้อแตกต่างของการนำมาใช้ประโยชน์ของเส้นใยธรรมชาติและเส้นใยสังเคราะห์และวิธีการทดสอบง่ายๆนะคะ แล้วถ้าเผื่อว่าเราไปซื้อผ้าเป็น เป็นผ้าชิ้นนะ หรือมีคนเอาผ้าถุงมาขายนะ เขาบอกว่าเป็นเส้นใยธรรมชาติไม่ใช่เป็นเส้นใยสังเคราะห์อะไรพวกนี้ทำยังไงคะ เราก็เอาเส้นใยที่มันรุ่ยๆอะค่ะ จากชายของผ้าถุงหรือจากชายผ้าเนี่ยลองทดลองเผากับไฟแช็กดูนะคะ แล้วก็จับบี้ดูดูขี้เถ้าแล้วก็ดมกลิ่นค่ะ เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ในการทดสอบว่าเป็นเส้นใยชนิดนั้นเป็นเส้นใยธรรมชาติหรือเป็นเส้นใยสังเคราะห์ค่ะนะหวังว่าคลิปนี้คงจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ